สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวประภัยลักษณ์สิบสี่ชัยยะค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยทิพย์บุญวรรณค่ะ
ดิฉันนางสาวชุติสาไข่ถาวรค่ะ
วันนี้คุณลูกค้าเป็นไงบ้างคะกับสภาพอากาศแวดล้อมที่มีอากาศร้อน ลูกค้าเจอปัญหาเกี่ยวกับการสวมเสื้อสวมใส่เสื้อผ้าหรือเปล่าคะ หากลูกค้าเจอนะคะ วันนี้ทางร้านของเรานะคะ ได้มีการจัดนำผ้าไหมมาวางให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ได้มีการนำวัตถุดิบเข้ามาจากต่างประเทศนะคะทำจึงทำให้ผ้าของเรานะคะ มีคุณภาพที่ดีและได้มาตรฐานค่ะ
ค่ะ ผ้าไหมของเรานะคะผลิตมาจากเส้นใยที่มีขนาดเล็กค่ะ มีความบอบบางเนื้อผ้าอ่อนนุ่มค่ะ แต่ในความอ่อนนุ่มของผืนผ้านะคะ ก็จะมีความแข็งแรงความเหนียวนุ่มของผืนผ้าอยู่ในนั้นด้วยค่ะ จึงเหมาะและสะดวกสบายแก่การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
การดูแลที่เหมาะสม จะทำให้ผ้าไหมของเรามีคงความสวยงามมากขึ้น และคุณสมบัติที่ดีเด่น ยิ่งยาวนานค่ะ
ค่ะ ผ้าไหมของเรานะคะถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเราใส่ชุดผ้าไหมไทยนะคะก็จะเป็นการสืบสานประเพณีไปในตัวด้วยนะคะและชุดผ้าไหมไทยนะคะสามารถใช้ได้ทั้งในงานแต่งงานบุญงานวัดหรือว่างานอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะ สินค้าของเรานะคะ มีอยู่ ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่งนะคะ จะมีผ้าไหมไทยนะคะ แล้วก็สองนะคะ สองคือเสื้อลายลูกไม้นะคะ สามกระเป๋าค่ะ สี่นะคะ หมวกค่ะ ห้าค่ะ สบาย หากลูกค้าซื้อผ้าไหมของเรานะคะ อยู่ในตัวหนึ่งนะคะ อยู่ราคาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หากลูกค้าซื้อยกเซตภายในวันนี้นะคะ เรามีส่วนลดให้ส่วนลดให้ลูกค้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่โกสียี่สิบห้า ตรงข้ามกับวิริตา เบอร์โทรของเรานะคะ ติดต่อได้ทาง ศูนย์หกสาม หกเจ็ดสี่ สามหกเก้าสอง นะคะ หรือทาง Facebook แล้วก็ ไอ จี ค่ะ
ค่ะ ณ วันนี้นะคะผ้าไหมไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่เล่าขาน แต่ทุกเส้นใยที่สอดประสานคือมรดกอันล้ำค่าและภูมิปัญญาไทยค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ